สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อ stem นะครับ อันดับแรกเลยลูกค้าต้องดูก่อนว่า ขนาดแฮนด์ของลูกค้าเป็นแฮนด์อ้วนหรือแฮนด์ผอมนะครับ วิธีการเลือกซื้อ stem ก็คือถ้าอย่างของลูกค้าเนี่ยเป็นแฮนด์ oversize นะครับ ลูกค้าก็เลือกขนาดความยาวของ stem นะครับ จะแตกต่างกันแบบนี้สั้นกับยาวนะครับ แล้วก็จะต้องดูเรื่องขององศา ถ้าของเดิมก้มน้อยไปก็จะมี stem ที่เป็นลบองศาเยอะๆนะครับ จะแตกต่างกันอย่างนี้เลย ส่วนถ้าลูกค้าเป็น stem ที่ไม่ oversize ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นอ้วนกับผอม อันนี้นะครับ ถ้าเป็นแฮนด์อ้วนเนี่ย ลูกค้าสามารถใช้กับ stem ตัวนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเป็น oversize ส่วนเรื่องขององศาเนี่ยลูกค้าก็ดูว่าลูกค้าชอบแบบก้มเยอะหรือก้มน้อยนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบแบบก้มเยอะก็คือตัวนี้ก็ได้ครับ เป็น stem ที่ยาวขึ้นมานิดนึง องศาน้อยๆ ไม่ต้องก้ม นี่ครับ ข้อแตกต่างระหว่างก้มกับไม่ก้มนะครับ ส่วนถ้าเป็นไม่ oversize จะเหมาะกับแฮนด์แบบนี้ครับ ตัวนี้จะผอมกว่า ขนาดมันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับ ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวลูกค้ามารับชมวิธีการแนะนำสินค้าตัวอื่นนะครับ